เกิดมาเป็น คนไทย มีเลือดเนื้อความเป็นไทย คนไทยแท้ ไม่กลัวสิ่งใด หากจะเป็น หนึ่งเหนือใคร อาจไม่ง่าย เพิ่มพลังความมั่นใจ ต้องทำได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกครั้งนะคะ กับรายการบันทึกไทย
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับคนไทยที่เป็นสุดยอดรายแรกแปลกใหม่และไทยแท้ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีเรื่องราวอันเป็นสุดยอดนะคะ รายแรกแล้วก็แปลกด้วยใช่ไหมคะ วันนี้เป็นเรื่องอะไรคะพี่เก่ง
เป็นเรื่องนี้เลยผู้เพาะเลี้ยงนกอินทรีมงกุฎได้คนแรกของประเทศไทยนะครับ
มงกุฎ
ใช่
ไม่ใช่นางงามใช่ไหม
ไม่ใช่นางงามครับเป็นอินทรีมงกุฎนี่เป็นอินทรีจากแอฟริกานะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
เป็นนกอินทรีที่แบบเรียกว่าอาหารของเขาเป็นลิง
มู
เป็นนกอินทรีที่เรียกว่าล่าเหยื่อในป่านะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือมีหงอนเป็นมงกุฎ
อือฮึ อ๋อ
เวลาแบบ สลัดขนสลัดหงอนเนี่ยมงกุฎจะตั้งขึ้นเลยโอ้โหเรียกว่าสวยงามมากนะครับผม
น่าสนใจนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเพาะเลี้ยง
เพาะเลี้ยงครับ
เป็น
เ
สัตว์เลี้ยงแล้ว
ป็นสัตว์เลี้ยงครับถูกต้องตามกฎหมายครับ
ไม่ใช่สัตว์ป่าแล้ว อือฮึ
เป็นผู้เพาะเลี้ยงนกอินทรีมงกุฎคนแรกของประเทศไทยและคนแรกในเอเชียด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆเลย
โอ้โห สุดยอดเลย ถ้าอย่างนั้นก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเพาะเลี้ยง
ครับ
นกอินทรีมงกุฎ
ครับ
เราพาคุณผู้ชมไปชมช่วงเปิดหน้าบันทึกกันก่อนนะคะพี่เก่ง
เชิญเลยครับ
เกิดมาเป็น
ช่วงเปิดหน้าบันทึก
คนไทย
สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ขวัญข้าว
มีเลือดเนื้อความเป็นไทย
90
ในเรื่องของกีฬาประเทศไทยนับได้ว่าไม่แพ้ชาติใดในโลก เพราะว่านักกีฬาไทยก็คว้าแชมป์และเหรียญทองมามากมายในการแข่งขันกีฬาหลายครั้ง แต่ก็ยังคงต้องมีการสนับสนุนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ แนวทางการพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่เข้มแข็งทางด้านกีฬา อย่างหนึ่งก็คือการก่อตั้งโรงเรียนที่สอนเน้นด้านกีฬา เพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้กีฬาอย่างเป็นมาตรฐานแบบจริงจังตั้งแต่เด็กและมีการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นนักกีฬาต่อไป ปัจจุบันประเทศไทยมีโรงเรียนกีฬาในจังหวัดต่างๆ ไม่น้อยกว่า 10 แห่ง อย่างเช่นจังหวัดสุพรรณบุรี อุบลราชธานี ขอนแก่น นครราชสีมา ศรีสะเกษ นครสวรรค์ อ่างทอง นครศรีธรรมราช ลำปาง ชลบุรี ยะลา ตรัง และกรุงเทพมหานคร ส่วนโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นโรงเรียนกีฬาสมบูรณ์แบบแห่งแรกที่ตั้งขึ้นในประเทศไทย โดยกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2533 และเปิดสอนครั้งแรกในปีการศึกษา 2534 มีการเรียนการสอนกีฬาถึง 20 ประเภท
เกิดมาเป็น คนไทย
ช่วง Break Records
ตอนนี้นะครับพี่เก่งก็อยู่กับคุณพีระ จึงธีรพานิชนะครับหรือคุณลิฟนะครับผู้ที่เพาะนกอินทรีมงกุฎได้คนแรกของประเทศไทยและคนแรกในเอเชียด้วยนะครับ
เกิดมาเป็น คนไทย มีเลือดเนื้อความเป็นไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนไทยแท้
คุณลิฟเป็นผู้เพาะนกอินทรีมงกุฎได้คนแรกของประเทศไทย
ใช่ครับผม
และของคนแรกของเอเชียด้วย
คนแรกของทวีปเอเชียเลยครับ
โอ้โหเรียกว่าเยี่ยมมากๆเลย
ใช่ก็ญี่ปุ่นเองก็ยังเพาะไม่ได้
ครับ
<laughs>
คุณลิฟครับอยากจะให้อธิบายลักษณะของนกอินทรีมงกุฎหน่อยครับว่ามีลักษณะยังไงครับเนี่ย
อินทรีมงกุฎเป็นอินทรีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ ถ้าเทียบในแอฟริกาเองเป็นอินทรีที่ใหญ่อันดับ3ของแอฟริกา
ครับ
แต่มีพละกำลังมหาศาลเนื่องจากเป็นนกที่อยู่ในธรรมชาติเขาจะล่าพวกสัตว์ค่อนข้างใหญ่
ครับ
ฮะแล้วก็เป็นอินทรีที่บินอยู่ในป่าไม่ใช่อินทรีที่อยู่ในทุ่งโล่งเพราะฉะนั้นปีกจะสั้น
ครับ
หางยาว
ครับ
ฮะ
อ๋อลักษณะทั่วไปคือปีกจะสั้นกว่านกอินทรี
ทั่วไป
ทั่วไปที่หากินในพื้นที่โล่งนะครับผมแล้วทำไมเขาถึงเรียกอินทรีมงกุฎอะครับ
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่า เขามีมงกุฎมีขนที่คล้ายๆมงกุฎอยู่ข้างหลังเวลาเขาตื่นตัวอะไรต่างๆเขาจะรำแพน
อ๋อ ครับ
มงกุฎขึ้นมา
อาหารโดยทั่วไปในธรรมชาตินะครับ
ก็ในธรรมชาติ โดยหลักแล้วจะเป็นอินทรีที่กินลิง
กินลิงนะครับอ๋อที่เขาเรียกว่าอินทรีแอฟริกาอินทรีกินลิงก็คือเจ้าตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะคุณลิฟครับนอกจากอาหารที่เขากินลิงแล้วเนี่ยครับเขากินสัตว์ประเภทอื่นด้วยหรือเปล่า
ฮะ ครับ มีครับพวกกวางขนาดเล็กๆก็มีพวกดุยเกอร์พวกอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
ไฮแร็กซ์ก็ด้วย
ครับผม
ฮะ
แล้วอย่างนี้ ที่คุณลิฟเอามาเพาะได้ในประเทศไทยเนี่ย
ฮะ
คือมายังไงครับเนี่ยตั้งเดิมเลย
จริงๆเลี้ยงมานานแล้วนะครับพวกนี้ก็แต่ว่า
ครับผม
ก็ไม่ได้เพาะกันง่ายๆครับ
ครับ
ก็มีเกือบจะได้มาหลายปีที่แล้วก็ปรากฏว่า ก่อนนกที่จะวางไข่ก็ปรากฏว่าตัวเมียตาย
อื
ก่อนวางไข่
ม ครับผม
ก็เลยไม่สำเร็จแล้วก็เนื่องจากนกพันธุ์นี้มันเป็นนกที่หายากอยู่แล้วแล้วก็บวกอายุไขต้องเยอะแล้วก็ไม่ใช่จะเอาตัวผู้ใส่กับตัวเมียแล้วมันจะผสมมันไม่ง่ายครับมันฆ่ากันมันเพราะมันเป็นสัตว์ดุร้ายมันอะไรพวกนี้ครับหรือไม่ก็อยู่ด้วยกันเฉยๆแต่ไม่ผสม
อ่า อ๋อ ครับโอ้
ฮะ
แล้วอย่างนี้การนำเข้าอย่างเงี้ยครับเข้ามายังไงครับเนี่ยนกอินทรี
พวกนี้ก็ต้องผ่านทางไซเตสนะครับ
ขนาดใหญ่ ครับ
อนุสัญญา เกี่ยวกับสัตว์ป่า ระหว่างประเทศนะครับ
ครับคุณลิฟครับอย่างนกอินทรีในสถานที่เลี้ยงของเราเนี่ยเราให้รับประทานอะไรครับเนี่ย
ครับ ก็พวกเนื้อสดนะครับพวกไก่พวก
ครับผม
นกกระทา
ครับ
ที่เขาขายตามตลาดสดนะครับ
ครับก็เรียกว่าเป็นไก่แช่นะฮะนกกระทาแช่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่จะไม่กินของสุกเพราะว่าของสุกเนี่ยเขาย่อยไม่ได้เนื่องจากคือโมเลกุลของเนื้อมันจับตัวกันแข็งแล้ว
ครับ ครับผม
น้ำย่อยเขาไม่สามารถจะย่อยได้
แล้วจำเป็นไหมครับว่าที่เราต้องให้ของเป็นกินอย่างเงี้ยต้องเกิดการล่าเนี่ยไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นไม่จำเป็นครับ
เราก็ใช้วิธีการใช้เหยื่อแช่
ใช่
ของแช่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าก็ควรจะต้องให้กระดูกบ้างครับเพราะนกพวกนี้มันย่อยสามารถย่อยกระดูกเป็นแคลเซียม
อ่าฮะ แล้วอย่างนกอินทรีที่เราเลี้ยงเนี่ยกับอินทรีในธรรมชาติเนี่ยครับ
ครับ
นิสัยหรือพฤติกรรมมันจะแตกต่างกันไหมครับ
นกอินทรีในธรรมชาติจะระแวงคนจะกลัวคน
ครับ ครับ
ฮะก็คนจะเข้าใกล้ไม่ได้เนี่ยก็เขาจะค่อนข้าง หนีครับเราเนาะแต่นกอินทรีที่เกิดจากการเพาะพันธุ์เนี่ยพวกนี้ไม่กลัวคนละเนื่องจากเห็นคนตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ ครับอาวุธโดยทั่วไปของนกอินทรีครับมีอะไรบ้างฮะ
ๆก็เล็บอะครับ
เล็บนะครับอ่า
เท้ากับกรงเล็บฮะ
ฮะ
เขาจะมีทรงพลังมาก
ครับผม
ฮะ
เห็นว่าถ้าเหยื่อใหญ่ๆนี่สามารถหิ้วกวางลูกกวางได้ฮะได้ไหม
หิ้วได้ไหมส่วนใหญ่เขาไม่ได้หิ้วอย่างที่เราเห็นครับเขาจะฆ่าอยู่กับที่ครับก็คือฆ่าอยู่กับที่แล้วก็กินอยู่กับพื้นแล้วก็
ครับผม ครับ
เหลือเศษชิ้นเล็กๆเขาถึงจะ หยิบขึ้นไปบนต้นไม้
ครับผม
หรือเอาไปที่รังเพื่อไปเลี้ยงลูกอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่าเขาจะไม่ยกเหยื่อใหญ่ๆ
ครับผม
ทั้งตัวขึ้นไป
ครับผมคุณลิฟครับแล้วเราอย่างนี้เราเลี้ยงนกอินทรีเนี่ยมันต้องมีกิจกรรมในการเลี้ยงไหมครับอย่างเช่นอย่างสุนัขเนี่ยเราต้องพาไปวิ่งไปเดินไปออกกำลังกายเงี้ยอย่างนกอินทรีเนี่ยเราต้องทำอะไรกับเขาบ้างครับ
เราสามารถเอาไปเรียกบิน
ครับ
ได้นะฮะหรือว่าไปกำจัดสัตว์รบกวนเช่นนกพิราบหรืออะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ได้อยู่เหมือนกันฮะ
ครับผม แล้วมันต้องมีกิจกรรมทุกวันไหมอย่างเช่นเราต้องพาไปอาบพึ่งแดดอาบน้ำอะไรเงี้ยฮะต้องไหมฮะ
จริงๆก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นครับใช่ครับ
ไม่จำเป็นเนาะ ก็คือนอกจากเราเอากิจกรรมไปฝึกบิน
อ่า ใช่
ครับผม
ครับ
คุณลิฟครับคุณลิฟเลี้ยงนกอินทรีมงกุฎเนี่ยมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ร่วม10 ปีแล้วครับ
ร่วม10 ปีเลยครับโอ้โหเรียกว่า
ครับ
ทำไมถึงชอบอินทรีมงกุฎ
เพราะมันเป็นอินทรีที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าในขนาดที่ทรงพลังมากแล้วก็สามารถบินในป่าทึบได้
ครับ อืม ครับผม
ฮะ
อย่างนี้ถ้าเกิด แฟนรายการบันทึกไทยของเราเนี่ย เห็นคุณลิฟเลี้ยงนกอินทรีมงกุฎโอ้โหเกิดความแบบเขาเรียกอลังการสง่างามเนี่ย ถ้าเกิดเขาอยากจะเลี้ยงมาเขาต้องทำไงครับปฏิบัติตัวยังไงครับเนี่ย
ต้องลองฝึกเลี้ยงเหยี่ยวเล็กๆก่อนนะครับ
ครับผม
ฮะ
อ๋อ
ให้เกิดความชำนาญก่อนครับ
ครับอ๋อก็เริ่มจากนกไล่เหยื่อเล็กๆก่อนนะครับผมอ่าฮะ
ฮะแล้วก็ ใช่ใช่ ฮะ
อินทรีมงกุฎเนี่ย
ครับ
ราคามันยังไงครับคุณลิฟ
ตัวนี้ก็จริงๆตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับอยู่
ครับผม
แต่ตอนนี้คือทางเจ้าของเขาไปผ่าตัดอยู่ก็เลยยังต้องอยู่ที่นี่
ครับผม ครับ
ฮะก็ ราคาอยู่ที่ตัวละ500,000นะครับ
ตัวละ500,000นะครับอ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่าคือนี่คือนกที่เพาะในประเทศไทยครับแต่ว่าถ้า
ครับผม
นกนำเข้าจากการเพาะพันธุ์เนี่ย
ครับ
ตัวร่วมล้านนะครับ
ตัวร่วมล้านการเพาะพันธุ์นกอินทรีมงกุฎเนี่ยคุณลิฟมันยากง่ายยังไงครับเนี่ยมันต้องมีสถานที่ยังไงบ้างครับเนี่ย
ครับ อ๋อยากครับเพราะว่ากรงต้องใหญ่มาก
ครับผม
กรงผมนี่ก็5 เมตรคูณ10 เมตร
ครับ
แล้วก็สูง6 เมตร
ครับ
ใหญ่มาก
อย่างโดยธรรมชาติเนี่ยพวกนี้จะทำรังในบนต้นไม้สูง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับและอย่างกรงเราเนี่ยเราทำลักษณะไหนครับ
ก็รังก็จะอยู่สูงเหมือนกัน
ครับผม
สูงเหมือนต้องปีนขึ้นไปครับ
ครับผม
ฮะ ใช่แล้วก็คอยโยนกิ่งไม้ให้ตัวผู้ก็จะคาบกิ่งไม้ขึ้นไป
อืมอ๋อก็คือเราก็หากิ่งไม้ให้มันแล้วมันก็มีกิจกรรมในการทำรังทำอะไรของมันเอง
ทำรัง ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อ่า คุณลิฟครับแล้วอย่างนกอินทรีมงกุฎเนี่ยฮะเขาผสมพันธุ์เนี่ยเป็นฤดูหรือเป็นยังไงครับเนี่ย
เป็นฤดูครับเป็นฤดูใช่ครับปีละครั้ง
เป็นฤดูปีละครั้ง
ใช่ครับ
อ๋อครับผมช่วงไหนถึงช่วงไหนบ้างครับเนี่ย
ก็ปกติก็จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาไปถึง กุมภา
ครับ
ฮะพอเลยนี้ไปก็จะไม่ค่อยมี activity เกี่ยวกับการผสมพันธุ์แล้ว
ครับผม
ฮะ
หลังจากการผสมพันธุ์เนี่ยนานไหมครับกว่าเขาจะออกไข่
ประมาณแล้วแต่ครับปีที่แล้วนี่อย่างตัวนี้ก็ผสมกัน3 เดือน
ครับ
ทับกัน3 เดือน
อืม
กว่าจะวางไข่แต่ปีนี้ก็ไวมาเดือนกว่าๆฮะ
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศบ้านเราด้วยใช่ไหมครับ
แล้วแต่ความพร้อมของตัว นก
อ๋อครับผม
ครับ
เวลาไปผสมพันธุ์กันเนี่ยเราทำไงครับเนี่ยเราจับตัวผู้เทียบกันก่อนหรือว่าให้มันอยู่รวมกันเลยครับอย่างตามสไตล์ของคุณ
มันมีหลายแบบครับแต่ของผมนี่ก็คือจะเอาตัวผู้เข้าไปในกรงก่อนให้ตัวผู้มันอยู่ในสภาพแบบพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วถึงค่อยใส่ตัวเมียเข้าไป
ครับ อ๋อก็เรียกว่าเป็นให้เป็นอาณาจักรของมันก่อน
ให้มันแบบเริ่มอยากจะผสมพันธุ์แล้วอะไรเงี้ยเพราะอยู่ในฤดูมันแล้วอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
ก่อนที่จะใส่ตัวเมียเข้าไปครับ
ครับแล้วมันมีอุปสรรคความยากง่ายยังไงบ้างครับกว่าจะประสบความสำเร็จ
คือถ้ามีนกอยู่คู่เดียวผมว่าโอกาสที่จะเพาะได้นี่คงจะยากครับคงแทบจะไม่มีแต่ถ้าเรามีนกเยอะๆเราก็สามารถแบบ
ครับ
มันเหมือนแบบแชร์ความเสี่ยงไปครับ
อ่า
เรามีตัวเลือกให้เลือกตัวผู้ตัวนี้ไม่ดีเราก็สับตัวเมียตัวนี้ไม่ดีเราก็สับอะไรเงี้ยครับ
ครับผม โอ้ก็คืออาจจะสลับคู่กันบ้างอะไรสลับเปลี่ยนคู่กัน
ใช่ใช่ เราดูทางกล้องวงจรปิดเราก็จะเห็นพฤติกรรมมันว่าตัวเมียตัวนี้น่าจะเข้ากับตัวผู้ตัวนี้ได้ดีกว่านะอะไรเงี้ย
ครับเราเพาะพันธุ์นกอินทรีมงกุฎเนี่ยเราประสบความสำเร็จเนี่ย ปีไหนทราบไหมครับ
ก็ปีที่แล้วเนี่ยครับเป็นปีแรก
ปีที่แล้วนี่เองนะครับ
ใช่ครับ
ก็เพิ่งได้ตัวแรกมา
ใช่
ระยะที่เราเพาะพันธุ์น่ะฮะจากเริ่มต้นถึงประสบความสำเร็จใช้เวลากี่ปีอ่ะคุณฤทธิ์
ครับ จริงๆเริ่มเอานกเข้ากรง ครั้งแรกก็ปี 2012
2012 นะครับ
ใช่ครับ
ณปัจจุบันนะครับกี่ปี ลองไปบวกลบกันเอาเองนะครับโอ้เรียกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ใช่ไม่ง่าย
หลังจากออกไข่แล้วเราดูแลไงครับ
หลังจากออกไข่ปุ๊บผมก็จะให้พ่อแม่นกเนี่ยกกไข่สักประมาณ10 วัน
ครับ
โดยประมาณแล้วก็จะออกมาเข้าตู้ฟัก
อย่างเราเอาไข่ออกมาเนี่ยเราต้องเช็คอะไรของมันหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็ต้องมาส่องไฟดูว่ามันมีเชื้อไหมอะไร
ครับ
ครับ
แล้วเราต้องทำอะไรจากไข่ ของเขาหรือเปล่าครับอย่างเช่นนกบางอย่างเขาอาจจะเอากระดาษทรายขัดอะไรเงี้ยเราต้องไหมอย่างนกอินทรีต้องไหมฮะ
อ๋อไม่ครับชั่งน้ำหนักครับชั่งน้ำหนักไข่แล้วก็ดูน้ำหนักไข่ลงให้อยู่ในเกณฑ์อะไรเงี้ยก็โอเคแล้วครับ
อ่า ครับอืม
แต่ว่าระยะการ ฟักไข่ก็จะนานกว่านกทั่วๆไปครับ
ครับ
อย่างอินทรีมงกุฎก็อย่างตัวนี้ก็อยู่ที่51 วัน
ครับคุณลิฟครับ ในเมืองไทยเนี่ยคนเพาะพันธุ์นกอินทรีมงกุฎเนี่ยมีสักกี่คนครับเนี่ย
ยังไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยครับ แล้วคุณลิฟเนี่ยไปเรียนรู้มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ก็จริงๆผม ฝึกเหยี่ยวเคยทำงาน เป็นเคย ที่ฟาร์มเหยี่ยวที่ต่างประเทศนะครับที่อังกฤษ
ครับตอนนี้นกอินทรีมงกุฎเนี่ยเพาะได้มาปีหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็คือตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับก็คืออายุปีหนึ่งแล้วแล้วยังมีรุ่นน้องรุ่นอะไรเขาไหมครับเนี่ย
ตอนนี้ก็มีลูกนกเพิ่งเกิดใหม่เมื่อ2 วันที่แล้วอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
ครับ
เกิดใหม่2 วันที่แล้วก็แสดงว่าวันนี้เป็นโอกาสดีของรายการบันทึกไทยที่จะได้เห็นลูกนกด้วยเมื่อ2 วัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณลิฟครับนอกจากลูกนกที่เกิดมาเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยครับแล้วยังมีไข่หรืออะไรอีกไหมครับเนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็พอล้วงไข่มาตอนนี้แม่เขาก็วางไข่ทดแทนอีกมาอีกใบหนึ่ง
อ๋อ
ฮะแต่ยังไม่ทราบว่ามีเชื้อหรือเปล่าครับ
แสดงว่าถ้าสมมุติเราเอาไข่มาฟักเองเนี่ยมันจะกระตุ้นแม่นกให้เกิดการวางไข่อีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
มันแล้วแต่ว่าเราล้วงก็คือแบบว่าไข่คอกแรกเนี่ยมันออกมาไวขนาดไหน
ครับ
ถ้าสมมุติมันออกมาต้นฤดูเลยเนี่ยล้วงโอเค
ครับ
ก็จะออกไข่ทดแทนแต่ถ้าเกิดแบบ ไปวางเอาปลายฤดูแล้ว
ครับ
หรือกลางฤดูก็ไม่ทดแทนละ
อ๋อก็คือปลายฤดูแล้วและอย่างนี้อย่างอินทรีมงกุฎเนี่ยเขาจะ ออกไข่กี่ฟองครับเนี่ย
ครั้งละ2 ฟองครับเพียงแต่ว่า
ในธรรมชาติ
อย่าง ใช่ครับแต่ปีที่แล้วแม่ของตัวนี้ก็มีไข่แค่ใบเดียว
โอ้
ฮะ
แล้วอย่างในธรรมชาติถ้าเขาเกิดออกสองฟองเนี่ยเขาเลี้ยงลูกสองตัวเลยหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับพอออกมาปุ๊บเนี่ยลูกตัวที่เกิดก่อนก็จะฆ่าลูก ตัวที่
ฆ่าเลย
ใช่
ฆ่านี่หมายถึงว่าเขาเข็นทิ้งหรือว่าเขา
เขาก็จิกจนตายเลยครับ
กิน จิกจนตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่กินกันใช่ไหม
ใช่เขาก็จะเพราะฉะนั้นก็คือในธรรมชาติจะไม่มีอินทรีมงกุฎที่มีลูกสองตัวอยู่ในรัง
โอ้ ครับผม
จะไม่มีเพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณเลยเพราะลูกนกเกิดมาสองตัวอีกตัวที่แก่กว่าจะฆ่าตัวที่เด็กกว่า
ครับผม ฆ่าตัวนั้น ก็เรียกว่าธรรมชาติคัดสรรตัวที่แข็งแรงไว้ดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป
ทันที อ่า ใช่ใช่ครับ
เห็นแบบมีนกล่าเหยี่ยวเนี่ยมันมีทั้งอินทรีและเหยี่ยวนะครับ
ครับ
เหยี่ยวกับอินทรีนี่มันแตกต่างกันยังไงครับ
โดยทั่วไปแล้วก็คืออินทรีจะใหญ่กว่าเหยี่ยวครับแต่ว่ามีอินทรีบางพันธุ์ซึ่งเล็กกว่าเหยี่ยวก็มี
ครับ
เหยี่ยวใหญ่ๆก็ ผมหมายถึงว่าถ้าเกิดเหยี่ยวสายพันธุ์ใหญ่ๆครับมันก็ใหญ่กว่านกอินทรีสายพันธุ์เล็กๆใช่ครับ
นกอินทรีพันธุ์เล็ก นะครับผมมันมีข้อแตกต่างกันไหมหรือว่าเขา ระบุเลยว่าอันนี้เหยี่ยวอันนี้นกอินทรี
จริงๆแล้ว ถ้าเป็นทางวิชาการจริงๆเนี่ยเขาแบ่งเยอะกว่าอินทรีกับเหยี่ยวนะครับอย่างต่ำก็คือจะแบ่งเป็นเหยี่ยวก็จะมีอีกประมาณ
ครับผม
4-5 ตระกูลอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
อินทรีก็มีอีกไม่รู้อีกหลายตระกูลเหมือนกัน
โอ้ครับผม
ใช่ครับ
คุณลิฟเพาะเลี้ยงเนี่ยอินทรีมงกุฎเนี่ยเพื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ จริงๆมันเป็นความชอบมากกว่าครับ
ความชอบส่วนตัว
ใช่ใช่เป็นความชอบส่วนตัวไม่คือคนเราจะเพาะอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
นะครับผม
หลักๆเลยคือต้องมีความชอบส่วนตัวด้วยถึงจะประสบความสำเร็จได้เพราะว่า ถ้าไม่ได้ชอบแล้วมันทำไม่ได้
ครับผม
จริงๆฮะ
อย่างอินทรีมงกุฎเนี่ยความแข็งแรงเขาขนาดไหนครับเนี่ย
ก็เขาล้มเหยื่อได้ประมาณสัก4 เท่าของน้ำหนักตัวเองครับ
อืม
สบายสบาย
อย่างการเลี้ยงเนี่ยครับต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับคุณลิฟ
ก็มีคอนที่เกาะแล้วก็มีสายผูกแล้วก็จะมีพวกลูกหมุนตัวเกี่ยวอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ ครับ
ถุงมือหมว
ถุงมือหมวกที่จะใส่นก
กของเหยี่ยวใช่ครับ
อ่า
ครับ
ครับผมหมวกนี่เราใส่เพื่ออะไรครับเนี่ย
ใส่เพื่อให้มันสงบนิ่งครับ
ครับ
หาก็คือเหมือน เราต้องการจะเดินทางไปที่ไหนสักอย่าง
ครับ
แล้วก็นกใส่หมวกแล้วก็เกาะไปใน บนรถได้เลย
ครับ
ฮะโดยไม่ต้องใส่กล่องหรือว่าบางทีถ้าเราเอานกไปที่ไหนที่มันคนพลุกพล่านแล้วนกเราเกิดอาการตื่นเราก็ใส่หมวกให้มันไม่เห็น
ก็เรียกว่าไม่ให้นกเครียดนะครับผม
ใช่ครับ ไม่ให้นกเครียดใช่ครับ
คุณลิฟครับแล้วเราเลี้ยงนกอินทรีขนาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันอันตรายไหมครับเนี่ย
ก็อันตรายอยู่เหมือนกัน
ถือว่าอันตรายระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่งไม่ได้อันตรายมาก
นะครับคือ อย่างน้อยคนเลี้ยงก็ต้องศึกษาก่อนที่จะเลี้ยงนกอินทรีขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับ
ใช่ถูกต้องครับ ใช่ครับ
คุณลิฟครับนอกจากอินทรีมงกุฎแล้วคุณลิฟยังเลี้ยงนกอินทรีชนิดอื่นอีกไหมครับเนี่ย
โอ้มีหลายชนิดเลยครับ
ครับผมจุดสูงสุดในชีวิตนะครับ เราคิดว่าเราจะทำหรือเพาะพันธุ์พวกนกอินทรีเนี่ยไประดับไหน
ก็ถ้ามีสายพันธุ์อะไรใหม่ๆแปลกๆมาผมก็อยากจะเพาะให้ได้เช่นพวกอินทรีนักรบไอ้ martial eagle เนี่ยก็ยัง คนได้เพาะได้ในโลกนี้ก็ยังน้อยมาก
ครับผม
อินทรี Voros Eagle นี่ก็น้อยมากๆแทบจะไม่มีใครเพาะได้ในโลกนี้น้อยมากก็อยากเพาะได้เหมือนกัน
อ๋อ ครับย้อนไปถึงการเพาะพันธุ์นกอินทรีมงกุฎดีกว่าครับ ในโลกเนี้ยครับมีใครเพาะได้บ้างหรือยังครับเนี่ย
จริงๆในโลกนี้เท่าที่ทราบก็จะมีที่สกอตแลนด์นะครับที่เยอรมันเคนยาครับ
ครับ เคนยานะครับผม
เคนยา หลักๆก็มีอยู่ไม่กี่ที่ครับ
มีอยู่ไม่กี่ที่แต่ว่า
น้อยมาก
คุณลิฟนี่ก็เป็นคนแรกในเอเชียเลย
ใช่ครับ
ในทวีปเอเชียเลย
ในทวีปเอเชียยังไม่มีใครเพาะได้
นะครับ
ฮะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะให้คุณลิฟพาชมนกอินทรีต่างๆนะครับรวมถึงจะได้ดูลูกนกอินทรีด้วยที่เกิดเมื่อ2
ครับ
วัน
ใช่ครับ
นะครับเห็นบอกจะป้อนอาหารด้วย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวคุณลิฟจะพาชมนะครับ
ฮะ ครับ
คุณลิฟครับที่เราเดินอยู่ตรงนี้คือ กรงนกเลี้ยงนกอินทรี
กรงเลี้ยงครับใช่
โอ้โห คุณลิฟครับมันต้องแข็งแรงขนาดนี้เลยเหรอเหล็กใหญ่ๆขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ก็ดีกว่าครับเพราะว่าใช่เวลานกชนอะไรต่างๆมันจะได้ไม่เจ็บ
ดีกว่า ครับผมอ๋อครับและที่เห็นอยู่นี่คือ
ฮะ นี่ก็คือกรงเลี้ยงเหมือนกันครับ
ครับผม
ฮะ
อันนี้คือโซนอะไรครับเนี่ย
นี่โซน เลี้ยงนกทั่วไปครับเลี้ยงนกอินทรี
ครับ
ฮะนี่ก็จะเป็นอินทรีวอร็อกซ์หนึ่งคู่
ครับ
ที่เตรียมจะเพาะพันธุ์ ฮะ
ครับ
นั่นเป็นเหยี่ยวแฮร์ริส
คุณลิฟครับที่เห็นอยู่นี่คือนกอินทรีมงกุฎ
ใช่ครับ
ทำไมตัวเล็กครับเนี่ย
อันนี้เป็นตัวผู้ครับ
เป็นตัวผู้ครับ
ตัวผู้จะเล็กกว่า
อ๋อแสดงว่า
ใช่ครับ
ตัวที่เราเพาะได้ตัวนั้นเป็นตัวเมีย
ใช่ครับ
ซึ่งลูกนกก็ยังใหญ่กว่าตัวผู้เลย
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
นี่ตัวเต็มวัยแล้ว
นี่เต็มวัยแล้วครับสีจะดำแล้ว
ครับผมคุณลิฟครับตัวนี้คือนกอินทรีมงกุฎ
ใช่ครับ
นะครับ ตัวที่เพาะพันธุ์ได้ตัวแรกเลย
ใช่ครับ
ในทวีปเอเชีย นะครับใช่ไหมครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ปีครับ
ยังไม่ถึงปีนะครับผม มีชื่อยังครับเนี่ยตัวนี้
ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับใช่ครับ
<laughs> ไม่ได้ตั้งนะครับผม
ต้องรอให้เจ้าของใหม่เขามาตั้ง
ครับผม
ฮะ
คุณลิฟครับอย่างนกอินทรีมงกุฎเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่เขาถึงจะเพาะพันธุ์ได้
ต้อง6 ปีขึ้นนะครับ
6 ปีขึ้นไป
ใช่ครับ ตัวนี้อินทรีVoros Eagle ครับหรืออินทรีดำแอฟริกาครับ
ครับผม
นี่นกยังไม่ได้ปีเหมือนกันครับยังเป็นลูกนกอยู่
ยังเป็นลูกนก เขาจะสีอย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ อ๋อไม่ครับเขาจะเป็นสีดำสนิทครับพอโตแล้ว
อ๋อเรียกว่าเป็นพอโตเต็มวัยปุ๊บจะดำสนิททั้งตัว
ดำสนิทแล้วข้างหลังเป็นรูปตัววี
ครับผม
ฮะ
อ๋อ ตัวเต็มวัยเนี่ยจะสักกี่ปีครับเนี่ย
อีกสัก 4-5 ปีครับ
4-5 ปี
ใช่ครับจะดำสนิทแล้ว
หากจะเป็น ใคร
มันจะเกิดแล้วเหรอครับอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ ใกล้แล้ว
หลังจากออกไข่มากี่วันนะครับถึงจะเจาะออกมา
ตัวนี้40กว่าวันครับ44
โอ้กัน
คุณลิฟครับ การที่เรานำสัตว์ป่ามาเลี้ยงในที่เพาะพันธุ์เนี่ยนะครับ คุณลิฟมีวิธีการเลี้ยงยังไงครับถึงไม่ให้มันเสียสัญชาตญาณเดิมของเขาอะครับ
จริงๆสัญชาตญาณเนี่ยมันมีมาอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะสัตว์ทั่วๆไปมันมีสัญชาตญาณของมันอยู่แล้วครับ ความเป็นสัตว์ป่ามันก็มีสัญชาตญาณของมันเพียงแต่ว่าเราทำยังไงให้มัน อยู่กับเราได้เข้าหา คนมากขึ้นกว่าที่มันจะเป็นสัตว์ป่าครับ
ครับ ครับ
เพราะถ้ามันเป็นสัตว์ป่าดิบๆเลยจริงๆเนี่ยมันจะกลัวคนมาก
ครับ
ฮะมันจะเลี้ยงไม่ได้ครับง่ายๆเพราะงั้นเราต้องฝึกต้องอะไรต่างๆฮะ
ครับ ครับ แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณลิฟมากๆเลยนะครับที่ ให้ทีมงานบันทึกไทยของเรานะครับมาสัมภาษณ์ความรู้เกี่ยวกับนกอินทรีมงกุฎนะครับและเป็นคนแรกที่เพาะนกอินทรีมงกุฎ คนแรกในประเทศไทยและในเอเชียด้วย ทีมงานบันทึกไทยนะครับมีหนังสือบันทึกไทยมามอบให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เกิดมาเป็น คนไทย
ช่วง
มีเลือดเนื้อความเป็นไทย
แรงบันดาลใจ Inspiration
ถึงช่วงแรงบันดาลใจนะคะ ช่วงนี้ก็ยกให้อาจารย์ธัญญาค่ะ เพราะอาจารย์ธัญญาจะมีเรื่องราวดีๆ ของบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจค่ะ อาจารย์คะวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับใครคะ
ครับวันนี้เราก็ไปใกล้ๆบ้านเรากันแล้วกันนะครับ ประเทศมาเลเซียนะฮะ
อือฮึ
มาเลเซียในแง่ของเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะก้าวหน้ากับเราไปพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
และเขาก็มีการพัฒนา วิธีการใหม่ๆ ที่เรียกว่า สตาร์ทอัพนะครับสตาร์ทอัพในเมืองไทยเพิ่งมาได้ยินกัน 30 ปีหลังนี้
หมายถึงอะไรคะสตาร์ทอัพอาจารย์อธิบายนิดนึง
สตาร์ทอัพมันก็คือการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาใช้ เช่นการทำพวกเว็บไซต์ต่างๆ แล้วมาทำมาหากินจากเว็บไซต์นั้นนะฮะ
อืมค่ะ
ซึ่งเขาก็จะใช้วิธีว่าไปเปิดเว็บไซต์ไว้แล้วพัฒนาเว็บไซต์ให้มันดีพอสมควร แล้วก็จะมีบริษัทที่เขาต้องการเว็บไซต์นี้มาซื้อไปราคาที่สูงนะฮะ ซึ่งเป็นการบ่มเพาะธุรกิจที่ลงทุนน้อย แต่ใช้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีและการตลาดที่สูงนะครับ
อืม
นี่ก็ในมาเลเซียเนี่ยก็มีคนหนึ่งซึ่งทั่วโลกรู้จักเขาในงานของว่ามาร์คชางนะฮะแต่ว่าคนจีนมาเลเซียเนี่ยจะเรียกเขาว่า Chang Mun Kee นะฮะก็เป็นคนที่ คนมาเลเซียส่วนใหญ่ก็อยากเรียนต่างประเทศเขาก็ได้รับการส่งไปเรียนปริญญาตรีและโทด้านวิศวกรรมเนี่ยในอเมริกานะกลับมาก็เหมือนกับคนทั่วไปกลับมาก็มารับจ้างบริษัทอเมริกันเนี่ยทำงานเป็นลูกจ้างเขา แต่ทำสักพักหนึ่งเขาก็คิดว่าเอ๊ะเขาน่าจะมีธุรกิจของตัวเอง แล้วก็เลยคิดเอาว่าการสตาร์ทอัพเนี่ยขึ้นมาใช้ก็คือว่าเขาไปเปิดเว็บหนึ่งชื่อว่า jobstreet.com นะฮะและพัฒนาทุ่มเทให้กับมัน ใช้เวลาบ่มเพาะใช้เวลาทุ่มเทพัฒนาจนกระทั่งถึงจุดๆเนี่ยก็ถูก สามารถจะขายได้ราคาเป็น ไม่ใช่ร้อยล้านไม่ใช่10 ล้านเป็นพันๆล้านครับ และถือว่าเป็นการขายครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมาเลเซียเลยนะหนังสือพิมพ์ถึงกับตั้งฉายาเขาว่าเป็นบุรุษผู้ประสบความสำเร็จในการ ในด้านผู้ประกอบการเทคโนเนี่ย คนหนึ่งของมาเลเซียเลยครับนะฮะ
ค่ะ
นี้ เราก็คิดว่าคนประสบความสำเร็จเนี่ยเขาคงต้องมีความฉลาดไหวพริบเลย เขามีคำพูดที่สั้นๆและกินใจมากเลยบอกว่า ต้องทำงานหนักแบบควาย
อืม
แล้วก็รอให้ฝนตก
อืมหมายความว่าไงคะ
ฟังดูแล้วงงไหมครับ
งงค่ะเกี่ยวอะไรกับควายแล้วก็ฝนตกกับการทำธุรกิจ
ผมก็ทีแรกผมก็งงนะแต่ว่าไปอ่านประวัติเขาลึกขึ้นไปเนี่ยก็คือว่าการหนักงานแบบควายหมายความว่าต้องทุ่มเทกับงานนะทั้ง
อืม
ด้านของความคิดทั้งด้านของการกระทำเวลานะฮะแล้วก็ อย่าไปวอกแวกว่ามีคนจะมาขอซื้อก่อนหรือคนมาชวนไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่สนใจจะทุ่มกับงานนั้นนะ แล้วก็รอเวลาให้ฝนตกก็คือว่าอย่าไปผีผามบ่ายเบียงบ่ายไอ้เป้าหมายของตนเองทำไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีโอกาสทองคือฝนตกลงมาคือว่ามีคนมาขอซื้อราคาที่สูงสุดตั้งแต่มีการซื้อขาย cyberspace กันในมาเลเซียครับอันนี้คือคำอธิบายเขานะครับ
อืม ค่ะ
ก็คิดว่าสำหรับ สตาร์ทอัพเมืองไทยก็เริ่มได้ยินกันหนาหูขึ้นในระยะ2-3 ปีนี้เพราะนั้นหนุ่มๆสาวๆที่ต้องการจะสตาร์ทอัพเนี่ยก็ลองนึกว่า อย่าเพิ่งไปผลีผลามนะครับใครมาขอซื้อราคาที่ยังไม่ได้ ตั้งใจของคุณที่คุณตั้งไว้เนี่ยอย่าเพิ่งไปขายเพิ่งไปเบี่ยงเบนนะทำต่อไปจนกระทั่งมาถึงจุดนั้นแล้วคุณจะได้สิ่งที่เป็นฝนตกตามความหมายของ มาร์คแชงนี่ครับ
ค่ะและสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะก็ต้องสู้สู้ทำงานหนักต่อไปนะคะและรอโอกาสที่วันนั้นจะมาถึงแล้วก็วันนี้สำหรับแรงบันดาลใจที่ดีจากอาจารย์ธัญญาค่ะ
เกิดมาเป็น
ช่วงบันทึกต่างแดน
คนไทย
คุณผู้ชมคะที่ประเทศมาเลเซียเขาส่งเสริมสุขภาพโดยการออกกำลังกายและการตั้งเป้าหมายในการสร้างสถิติกัน โดยเขารวมพลนักกีฬาโพลิเทคนิคมาออกกำลังกายชี่กงพร้อมกันเป็นเวลา 45 นาที กิจกรรมในครั้งนี้มีผู้ร่วมออกกำลังกายถึงจำนวน 3,500 คน และกิจกรรมนี้ยังเป็นการทำเพื่อการกุศลอีกด้วยนอกจากนี้ Malaysia Book of Records ยังบันทึกไว้ว่าเป็นการออกกำลังกายชี่กงพร้อมกันมากที่สุดในมาเลเซียบันทึกไทย Thailand Book of Records หนังสือสามัญประจำบ้านและห้องสมุด หรือเป็นของขวัญสร้างแรงบันดาลใจ พบกันได้ที่สำนักพิมพ์ขวัญข้าว 94 และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
ตอนนี้นะครับพี่เก่งคุณเอกก็อยู่กับอาจารย์ Tanya Phonanan นะครับ อาจารย์ครับผมไปสัมภาษณ์คุณลิฟนะครับคุณพีระ จึงธีรพานิชนะครับ
ครับ
ผู้ที่เพาะนกอินทรีมงกุฎสำเร็จ เป็นคนแรกในประเทศไทย
ครับ
เมื่อปีพ.ศ. 2558
แปด
เป็นคนแรกของเอเชียด้วยใช่ไหมคะพี่เก่ง
ครับ
ใช่ครับเรียกว่า ทั้งประเทศไทยและในเอเชียเนี่ยเขาเป็นคนแรกเลยที่เพาะพันธุ์นกอินทรีสำเร็จ
ค่ะ
นกอินทรีมงกุฎนี่เป็นนกที่ไหนครับเนี่ยเมืองไทยหรือเปล่า
นกอินทรีมงกุฎเป็นนกอินทรีจากแอฟริกาครับอาจารย์ห
อ๋อโหมาไกลเนอะ
รือเราดูในสารคดีนะครับบางตอนเนี่ยเขาจะเรียกนกอินทรีกินลิง
อ่า อ๋อ
นะครับ เพราะว่าอาหารสำคัญเขาคือลิงครับ
ไม่ใช่กางเกงลิงนะ
ไม่ใช่กางเกงลิงครับ
โอ้ลิงจริงๆเลยนะในป่า
ลิงเลยลิงจริงๆเลย
แต่ที่เขาเอามาเลี้ยงนี่เขาไม่ได้ใช้ลิงเป็นอาหารใช่ไหมคะ
เลยนะ
ไม่ครับเขาก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับใช้อาหารให้ ที่หาง่ายในบ้านเรานะ
อืม
ครับ
ครับอาจจะเป็นพวกนกกระทา
ค่ะ
นะครับหรือลูกเจี๊ยบอะไรเงี้ยที่แช่แข็ง
ค่ะ อือหือ
นะครับผม ครับ
แล้วเราจะบันทึกในฐานะอะไรครับ
ก็เราจะบันทึกลงในหนังสือบันทึกไทยของเราในฐานะผู้ที่เพาะนกอินทรีมงกุฎได้คนแรกในประเทศไทยครับอาจารย์ครับ
และในเอเชียด้วยไหมครับ
ครับผม
โหอย่างนี้ต้องบันทึกครับ
ค่ะคุณผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวหรือเป็นบุคคลที่เป็น สุดยอดรายแรกแปลกใหม่ไทยแท้นะคะติดต่อทีมงานของเราไปได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะแล้วเราจะตามไปบันทึกสถิติให้ค่ะสำหรับวันนี้
รายการบันทึกไทยของเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับหนังสือบันทึกไทยของเราเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับคุณแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอด
มา
ลายแรก
อ่า
ชม
แปลกใหม่
อ่า
มอบหนังสือก็ได้ค่ะอยากให้คุณลิศพูดถึง
ใจแท้
คนที่
เราไม่แพ้
อาจจะรักสัตว์อาจจะไม่ชอบที่จะ
อ่า
ที่ใด
เลี้ยงสัตว์ป่าอะไรพวกนี้ให้คำแนะนำว่าที่ถูกที่ควรจะทำยังไง
อ๋อครับ <laughs> ตกใจที
พัฒนา มันฝึกฝน ยังมุ่งมั น